สวัสดีครับ
You got mommy, mommy, sit down.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Leo Mama Channel นะคะมามีกับลีโอนะคะ สั่งของจาก PatPat เนาะเราจะเห็นแบบว่าในโฆษณาเยอะมาก PatPat ดีหรือเปล่านะคะ สั่งไปทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กว่าดอลและในเว็บบอกว่าเราประหยัดไปถึง เจ็ดร้อย กว่าดอลค่ะโอ้โห การตลาดเวอร์วังนะคะ โอเค รองเท้า หก คู่ ชุดอีก เสื้อกางเกงอีก ห้า คู่นะคะ แล้วก็มีถุงเท้าอีกประมาณ สองสาม แพ็คเนาะเดี๋ยวลองดู โอเคดีโอโอเค Here you go Leo ว้าวไหนดูสิ
No. Back. Oh, oh, radio.
โอ้โหตื่นเต้นมาก นี่ อันแรกไหนมาดูอันนี้มีไฟหรือเปล่า อ่ารองเท้า ถ้าใส่กล่องมาก็น่ารักดีนะคะ ว้าว ไหนลีโอลองสิลูก Can you try on?
E.
คุณภาพโอเคเลยนะคะเนี่ย คู่นี้ประมาณสิบกว่าดอลโอ้โหลีโอใส่ให้แม่ก๊อฟถ่ายสิ หล่อเปล่า
ว้าว so cool Leo
ชอบไหมลูก
Yes.
Yes, okay.
I'm gonna take it off.
Take it off. Okay, we try next one.
Yeah.
Wow, look at this.
It is that up in me. Right?
อันนี้เหมือนคล้ายๆ Timberland นะ
Yes, yes, yes.
กับอ่า
Wow.
Doc ไง
Ah, ah.
Doctor Martens
Eh, eh, eh,
โอ้โหลีโอตื่นเต้นเวอร์ละ
eh, Wow.
เวอร์ละลูกอ่ะโอเค Can you try this one on please Leo?
Why?
เอามาลองสิคู่เนี้ย you ชอบรองเท้าแบบนี้ไม่ใช่หรอ
I, I like this one.
อ๋อ กางเกงหรือเสื้อ
เป็นชุด
อ๋อ ชุดไงลูก ไหนดู ดิ
It's that for girl.
No, it's for boy มันเป็นแบบ summer set นี่ไง ผ้าโอเคเลยนะเนี่ย ก็คือไม่ได้หรูหราอะไรแต่ก็คือกลางๆอ่ะ ประมาณโลตัสเมืองไทยอ่ะ เออ ก็ได้อยู่ Made in China ก็ประมาณนี้แหละ
Is this a highlight?
ใส่แบบสไตล์แบบ beach ฮาวาย summer ก็
This highlight?
เก๋ๆ
This, is this have the other thing?
อืม
Mommy.
สไตล์สไตล์เหมือนรองเท้า Crocs นะ คู่นี้นะประมาณไม่ถึงสิบดอลมั้ง
Oh, mommy. Mommy, mommy, mommy.
เออรองเท้าแตะเหมือน Crocs เลยอ่ะ อันนี้ผิดด้านลูกต้องใส่แบบนี้ โอเค เออ ไปเที่ยว beach ไปใส่เล่นใส่ห้องน้ำได้เนี่ย
อื
เออ โอ้ เป็นงานเป็นงาน
ม
Is that how you
No light ลูก
Why?
Because it's no light.
Choose,
ถอยไปข้างหลังสิคะ
choose.
มองไม่เห็นเลยลูก
เรียวตอดมาลูก กล้องไม่เห็นลูก
อืม คนหล่อ
Now take it off and make it up.
อันนี้ต้องเอาอะไรดัน เพราะว่ามันมาทับกัน อัดๆแล้วมันเสียทรง
I'm taking the other one.
ต้องเอาอะไรดัน แต่ว่า
No.
สวยเนาะ
This.
โอเคเลยอ่ะ
Wow, what's this? Something inside?
แต่คิดว่าเหมือนสั่งอีกสีหนึ่งมานะ กดผิดหรือเปล่า
Something that inside?
อันนี้ก็โอเค พื้นเพลินก็ดูน่าจะ น่าจะลื่นนะเนี่ย แต่ก็โอเคอะโดยรวม
Yeah, rainbow?
เบา
Wow, rainbow.
อันนี้เป็นเซต
Now play that
เซตคุณหนู
other one.
เสื้อขาว กางเกงสีเบ
Wow.
จ อันนี้สีน้ำตาลนี่แหละที่เราซื้อคล้ายๆดอกอันนี้ อันนั้นจะ อันนี้จะเป็น Timberland
Is this how you
แต่อันนี้จะเป็นแบบสไตล์ด็อก ด็อกเตอร์มาร์ติน
เดี๋ยวลองอันนี้สิคะลูก เท่จังเลยสี brown อ่ะ
อืม แต่ว่ามันอัดกันมาเลยเสียทรงเลย ต้องแบบว่าต้องเอา ต้องเอากระดาษ นี่อะไรอ่ะ ชุดนอน อ๋อไม่ใช่ อันนี้ซื้อมาฝากลูกพี่ฝน เป็น costume เป็น
ของน้องลูกอันนี้ให้น้องนะ
ชุดอุ่น ของ baby ของลูกพี่ฝน
อันนี้ให้น้องนะ you big boy แล้วนะ
อืม เดี๋ยวเป็นของขวัญให้ลูกพี่ฝนนะเนี้ย น่ารัก
Is this Play-Doh?
อ๋อ
Wow,
ช็อก น่ารัก ข้างหลังเป็นการ์ตูนการ์ตูน มีกี่คู่เนี่ยห้าคู่
Yeah, yeah.
ห้าคู่ประมาณหกดอลเจ็ดดอลนี้แหละ พวกเนี้ย
I, I want.
ก็น่ารักดี ผ้า ก็กลางๆไม่ไม่หยาบไปไม่ไม่ไม่เด็ดแต่ก็ไม่ได้นิ่มใหม่เลยอะเพราะจริงๆมันทรงประมาณเนี้ย
Now this one.
ตามในรูปก็โอเคนะ ตรงปกอยู่นะ ตรงปกค่อนข้างตรงปก ก็เบาๆอ่ะ
I need me.
เพราะว่าลีโออ่ะ
I
ซื้อ Adidas ซื้อ
no.
Nike ให้แล้วก็บอกว่าไม่ชอบอย่างเงี้ย คู่ละหกสิบ อันนี้หกคู่ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบไม่เป็นไร ถ้านางไม่ชอบก็ยังแบบว่า เออ ไม่เป็นไร เพราะว่าคู่ละสิบกว่าดอลแต่ว่านางน่าจะชอบทุกคู่ เนี่ยเอากระดาษอัดๆ ก็จะเป็นทรงสวย Stand up, please. Stand up and show your bag to the camera. Mm. You like it?
Yes. It's for eat.
You ก็ใส่ของได้เนี่ย ใส่ขนมของ you เนี่ย Your gum or your toy in here. อืม อันนี้เป็นเสื้อแขนยาวนะ ดูแบบว่าคล้ายๆ พวก Superdry พวก G-Star คล้าย Jumper ซูเปอร์ฮีโร่พนะ แบบทำแบบคล้ายซูเปอร์ไดมาก
อืม
แต่เก๋มากนะชุดนี้ ลีโอใส่ได้พอดี แต่นางนางไม่ลองชุดนี้ไม่เป็นไร แล้วก็มี jumper อีกสองตัวเก๋ๆเป็น hoodie straight outta time out แต่อันนี้ไม่หนานะ บาง เป็นเหมือนผ้าเสื้อยืดเลย ก็แบบว่าใส่แฟชั่นเฉยๆอะกันหนาวไม่
You
ได้นะคะ
know how you feel.
กันเย็นได้แต่กันหนาวไม่ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสีขาว mini boss มีหูเหมือนกัน แล้วก็มีอันนี้เก๋ๆนึกว่ามันจะหนาตอนแรกก็เลยสั่งมา แต่ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ตัวนี้ก็สิบกว่าดอล ไหนดูสิ
Uh.
Spot Dog คืออะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ เป็นอันนี้ล่ะเซ็ต เครื่องสำอางตะไบเล็บ ที่หนีบขี้หูขี้มูกขี้ตากรรไกรตัดเล็บ เนาะอันนี้เจ็ดดอลมั้งอันเนี้ย ประมาณนะหกเจ็ดดอลนี่แหละก็เลยซื้อ ไม่ไม่เกินเจ็ดดอลค่ะเนี่ยเออเก๋ๆเป็นเซตเลย อืม แล้วก็ มี อันนี้นะคะ last one ละสุดท้าย เป็นอัลบั้มรูป อันนี้ก็ประมาณไม่ถึงสิบดอล ก็พอดีใกล้วันเกิดนางก็เลย ว่าจะอัดรูปแล้วก็ใส่ในเอาเก็บไว้ดูกันเนาะ โอเคค่ะจบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแบบว่าถ่ายรูปบางเซตเนาะที่เป็นแบบว่าเสื้อผ้าลีโอเนาะแล้วก็ให้นางใส่ให้ดูนะคะ โอเค ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์นะคะกด subscribe ให้ Leo Mama Channel ด้วยเนาะโอเคค่ะ บ๊ายบายลีโอ say bye bye บ๊ายบายเอาบ๊ายบายมองกล้องแล้ว
Bye bye.
say bye bye ด้วย
Bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye. See you in the afternoon.
See you in the afternoon.